เอาเรียกเอาเด้อ
มาแล้วกับข้าวมาแล
ในอ้ยู่ในกินเฮา
ว มาแล้วมาแล
เอ่อในอยู่ในกินเฮาหลายอย่างเยอะแยะกับข้าวกับข้าวข้าวโพดมีต้มมีต้ม
้วนี่นี่นี่ อ้าวรถใครวะ โอ้
เอ่อไส้กรอกห่อต้มซี่โครงไก่
โห ใจค่ะยัง
เอ่อกับข้าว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 มาเร็วมาเร็วมาเร็วเรียกเอาเรียกเอาเรียกเอาเรียกเด้อ
ยัง ข้าว ค่าน้ำ ไปหาผัวไปเลย
เอ่อเรียกเอาเรียกเอา
มาหาผัว
มีหลายอย่างหลายอย่าง
แล้วก็ไปบุกกับข้าวยังละมาไม่เด้อ
เอ่อหลายอย่างหลายในในอยู่ในกินเอามาเร็วลูกมาเร็ว
อ้าวเด้อ เอ้ยไปถ่ายเอาคลิปก่อน บ่ได้คลิปได้มื้อนี้
เอ่อไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกห่อต้ม ซี่โครงไก่ปลาทู
นี่เอานี่ไปหมด
เอ่อ
ไปใช้เดี๋ยวนี้
ก้อยแกงต้มลาบ
ไปเบิ่งกับข้าว
ซุปก้อยซุปลาบ
บ่
ข้าวโพดต้มต้ม ข้าวโพดต้ม เอ่อเนื้อแห้ง เอ่อก็จะได้เนื้อควายกับมีเนื้อควายแห้ง
ฮะ
เอ่อเนื้อควายแห้งกับมีเนื้องัวแห้งกับมีเอาได้กันเด้อ เอ่อเรียกเอาเรียกเอาเรียกเอา
เลือกเอาเลือกเอา ว้าว ซุปเปอร์จะมาจากไหนวะ มาหน้าเต รถหน้าเตเนาะ รถหน้าเตควักมือแวบๆไปวะ โอ้ ลาวบ่อยากยอมไหม พอแบมบ่อยากยอม บ่อยากยอมผมขนาดไม่ยอมก็
โอ้สีสวยแล้วเนี่ย
สาวพรก็อยากจะชอบอยู่ไหม
โอ้น้องพรบอก
โอ้น้องพร
จัดให้คืนละห้าก็ได้น้องพร
โอ้โหขี้คุย โอ้ยขี้คุยหลาย
บ่ได้คุยเด้อเสื้อเซงเขานี่ครับปิดก็ได้
นี่แน่เชื่อเซงเขาเพิ่นว่าว่า
เอาต้มจืดให้ลูกสาวค่อยคนหนึ่ง
ตาดุย
ขนาดอันผู้ผู้ผู้ใหญ่เขา
โอ้อยากได้อันนี้ได้เนาะอันหนึ่ง เอาปาดเอาเด้อ
มันจะมีลูกละสามสิบกับลูกละหกสิบ
เอาไปปาดกินวะ แตงโม
แตงโมจินตลามาใหม่
ใส่
อ้าวอันนี้เอาซาบะบอก
กินยังไม่ได้หรอก
กินยังบ่ได้
เจ็บท้อง
น้ำพริก
กับข้าวเยอะแยะ
แตงโมมากินดีกว่า
เขาเขาจ้ำคันข้าวแล้วบ่
ขันข้าวจ้ำละได้ป้า
มื้อเช้านี่บ่
เอาอันลูกนั้นมาหน่อยหนูเออ
มื้อเช้านี่บ่
จ้า
ค่อยพันยังฮอดบ่ได้จ้ำอีเด้อเลยจ้ะ
เจ้าก็จ้ำตะแลงก็ได้นะเสื่อนข้าวต้มนี่มาจ้ำก็รอขา
อืม ไข่ไก่เด้จ้ะ
ไข่ไก่ก็ต้มเอา
ต้มเอา
ของค่อยไปต้มค่อยไม่จิ๋วต้มเพื่อแหละ อัน เหลืออยู่หน่อยนึง
นี่ต้มยำผม
มันอยู่ในขีดเห็นเนี่ยว่าเฮ้ยในขีดโมงเช้าถึงก็
เป็นสามสิบ มีสภา
กดมาดูข้าวต้มเลย จะเมื่อจ้ำควันเข้าเลย
เสื้อแย่ท่านกับไฟแล้วมากับกล้วยแน่ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มขนม
อืม อืมแม่น
จ้ำมาขวัญแม่เลย
จักจำควันเข้ามึงมามาให้กินเลยตี นี่อ้อนี่แคบฮะเอาไหม ที่สั่งเขาบูฮู
ได้อะไรยาย
นี่ค่ะ
ไม่มีแกงหน่อไม้บอกวันนี้
นะ ยังอันนี้แบ็กแมนบ่ แบ็กแมนตีบินดู บินดู บิน บินดู แม็กแมนนะบินดู หืม บินบิน มันบ่อยาก
จับเอา เอานี่
ชุกมือออก
โอ้เอาจับเอา อ้ำดู
<laughs> ห้างคือว่ากันกันนะ
อ้ำไหมอ้ำ กินไหม ว้าว เอาเนี่ยทำหมดเลยแหละ
คนอีหยัง คือเลขสิบเอ็ดก็ได้
เฮ้
โอ้ตะตะกระดุย มื้อนั้นนะค่อยซื้อหยังเจ้าวะ ซื้อมักสลีห่อกาบเนาะ แล้วค่อยนะเอาลงเอาเงินลงใส่นี่สิบบาท เขาไปซื้อมักสลีห่อกาบเจ้าเขาไปแล้วค่อยวะ
อืม
เออมื้อนั้นนะ
จังแน่บ่จื้อนะ เต็มอันนะ
แล้ว จื้ออยู่ค่อยจื้อแต่ว่า
อืม
ใครแม่งเจ้าขายให้เขานะคะเขาไปเขาก็เอาได้ทั้งมัก ได้ทั้งมักสลีห่อกาบได้ทั้งเงิน
บ่
เงินค่อยป้อนสหันสิบบาทที่เจ้าโทนน่ะนะ
ของค่อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่านะ
นี่อย่างเจ็ดสิบ
โอ้ย อันมักกะลีมักคิด ผล
ไปชื่อเคยกัน
ห้าใบร้อยให้ตัวนี้ เห็นเนาะ
อยากได้ เอ่ออันนี้ได้อันหนึ่ง นี่ ผมมีมีดปาด ว่านหางจระเข้นี่ เอออยากได้หางนึง
สี่ร้อย สามสิบแล้วนะเนาะ จ้ะ
จะได้บอก
อืม
เอาไหม
เอา มีมีดปาดให้แน่ ตะกระดุยข้าวต้ม
โอเค
ไป
ครับ
ไอ้ท่าเล่นนะเขามาอยู่
เออ
พระเอกมาแล้ว
ยังไม่ทันได้โฮสมันโฮสเหมือนอยู่ ลุงดูมาก่อน
อืมนี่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  ขอน้ำลายนะ
อ่ะเลือกเอาได้ไหน
ขอละบ่
ขอแล้ว เอาน้ำคอยกันแล้ว
<laughs> เฮ้ย
เอา
ว้าวมีลึกเลยเอาน้ำก้อยกันเลย
เออ ทำไมคิดอะไรเยอะ
ซีเรียสทำไมว่านหางจระเข้ชื่อๆ
ไอ้พวกคือเอาขี้หมิ่นมอแต้มหน้าผาก
งอแงไหมครับ
ป้าเอาป้าโอ้
เดี๋ยวว่านหางจระเข้ก่อน
ไม่เห็นงอแงเลยไม่เห็นไองอแงเลย ไม่เห็นไองอแงเลย
เออเอาพอดีนะ
โอ้โหสุดยอดเลยนี่ตักกระดุย
น้ำพริกอ่อง กินกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้
ตักกระดุย เบิ่งแน่นี่
เออ
สุดยอด
เนื้อมันหลายเนาะ
อืม ขอบคุณค่ะ
จะเสียไปยังยาย
เอาไปอันล้างๆแล้วก็กินมันเจ็บท้องกระเพาะ
เออ แม่
เข้ากับบ้านก็จะไม่เฮ็ดเร็ว
คือ
ยักฟ้าวไปเถอะ
ไผ
อีตาบักมอเตอร์ไซค์เหรอ
เออแม่ความเนาะ เบิ่งนู้มันเบิ่งพู
คนเรื่องอันนี้
อันแกงอันเนาะเนี้ยใส่ผักชีขม
แกงไปจ้างอะยออะแยะ
แกงเหนียวเนี่ย
แกงอะยออะแยะเล็กเอาไปกินเนอะ
อืม
เป็นแล้วเลิกแก่กันหน่อย
มันจะมีกุ้งมันจะมีเหนียวมันจะมี
เบิ่งกูก็ยังบ่ฮู้จักว่ามันคืออีสังวะ
แกงกุ้งแกงเงี้ยวแกง
ปูมีปลา
โอ้มันเป็นบ่หรือวะ
โอ้เอาเลยแซ่บนะ
มันรวมมิตร
อืม
อืม
ข้าวเหนียวบ่เหรอ
โอ้
น่าหาย <laughs>
ย่านเหลืองเลยเนี่ยบอก มัสลี มัสลีเหลืองไหมนะ
แกงอะยออะแยะ
ก็เหลือดี
ยายจันเฮาอายุหลายแล้วอยากอยากกินเผ็ด
ก็เหลือ
ค่อยกินเผ็ดนะ
กินเผ็ดมันสิเจ็บท้อง
พี่ช้างค่อยเป็นกระเพาะลำไส้อักเสบลำไส้ใหญ่พุ่นใดเดี๋ยวนี้มันก็มันจะหายนานหายนะ บ่แม่นลำไส้น้อยตะกระดุยเอ้ย
ต้มบ่ต้มไม่ได้เอาต้มได้ก็เหลือ
โอ้มา
โอ้ยเจียวไปแล้ว
เอาอยู่บ่แกงอะยออะแยะอันนั้นน่ะเล็ก
อืม
เอาละบ่ <laughs> ก็สิเอาอยู่
มีได้เอาไหม
ต้มมาเนี่ยสองถุง แซ่บอยู่ได้อันเนี้ยอันเนี้ย
เออเอามา
เออ
สิเอาอยู่
นี่
นี่ เอาใช้ถุงให้แน่ใช่
เห็ดตะนัวเนี่ยค่อยเบิ่งแต่น้ำเนี่ย
ก็เอามือ
ค่อยเบิ่งแต่น้ำ
มีเขาจะเมื่อให้ตาทานี่
มีอย่างก็มี
ป้าวันนี้
ตัวดีตัวน้อย
ลักเอาอันนี้เด้อนี่
ครับ ได้เหรอ
ขี้มูกมันบ่ออกดอก มานี่มันเคยกินข้าวน้ำค่อยมันก็เลยมา บ่มีอหย่างให้มันกินเด้
ก็เลยอันนี้
อันนี้น้ำ
ส้มปลาจ้อม
น้ำตับน้ำตับ น้ำตับงัว
คือใส่ปานโบแซ่บ
อืมมัน
แซ่บจะได้
มันเมนูคือแกงอะโยอะแยะนะนะ
นี่ละแกงอันเนี้ยเอาอยู่บ่
แซ่บได้แซ่บได้ยายเอ้ย
มาลองเนี่ยมาแซ่บอยู่ได้
แม่นบ่
เจอผักขี้ขมเจออัน
เอามาเด้อจ้ะ
ผักไทยเนี่ยละเศร้าบอก
นี่ลอง
สามสี่เป็นสี่สิบอ่ะ
ให้ตาทา
อย่างแซ่บอยู่
ยี่สิบบาทบ่อันเนาะเนี่ยนี่
ตอนหก
ตะกะดุย
จ้าจ้ายี่สิบจ้ะ
หรือชาวบาท อุ้ยว่าสิบ่เสียเงินให้ตะกะดุยแล้วเสียอยู่ได้
สี่เด้อเฮ้ย
อุ้ยเซ็งเลย
ต้องใช้ต้อง
ว่าสิมาถ่ายคลิปเอาชื่อไปเสียเงินละบัดนี้ ค่ะอ่ะชาค่าถ่ายคลิปเอาไปโลด
จ้า
อืม
อ่าขอบคุณครับ
ยี่สิบบาทแล้วค่ะ
จ้าจ้า
เก้าสิบร้อยร้อยสามสิบบองคอยนะ
คุณหมอไปแทงเอาเต็มกระเป๋าพู
ร้อยสามสิบบองคอยนะ
ฮะผัดไทยกระชง
ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด
กะชี้ชิบชื่ออีกบ่มืออื่นน่ะ
สองสิบสาม ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบพอดี
จ้ะ
มื้ออื่นก็ซื้อใหม่
ร้อยสามสิบเออ
โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ
มื้อก็ซื้อใหม่ ไอ้ได้อยู่ได้นะฮะ